และนี่
ทำไงได้ไม่มีจังหวะ และอย่างปืนเราแบบมันโดนตัวเองด้วยไง
โอ้
ผู้เล่นคนสุดท้ายนะครับ เขาจะรอดจากบอสตัวนี้ไปได้หรือไม่
เอ้ยมันล้มมันล้ม
เออล้มซ้ำเลยซ้ำเลย
คอแตกแล้วคอแตกแล้ว
กระสุนแม่งเลย เอ้ยแม่ง spear
เออ
สเปียร์ หมูล็อกเหรอเอก
ดูสิเอกจะฆ่ามันได้หรือไม่เฮ้ยเขาแรงอยู่เขาแรงอยู่ สบายแล้วมั้ง
ไม่เป็นไรเอก กระสุนเจ้ามีเยอะ
เยอะจริงแต่แบบ <clears throat>
ถือว่าเป็นการออกกำลังขาเอกวิ่งไป
เฮ้ยมันดูดโดน
เอ้ย ถ้ามันดูดกดรีบกดวีอะ
เลือดเหลือห้า
เฮ้ย
มันจะสลัดออก
วิ่งวิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวถือมีดนั่นแหละถูกต้อง มันจะทำให้เจ้าวิ่งไวขึ้น
มันเป็นความเชื่อเราต้องเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อ
อ้าวเพลง
มัน
ต้องรอจนกว่าเลือดจะมีในระดับหนึ่งไงไม่งั้นโดนดูดทีเดียวหาย
ก็วิ่งไปวิ่งวนไป
รอบนี้มันเป็นเราใช่ไหมที่มาติดอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยแทนบอสเนี่ย
อ่าฮะ เราก็ดูไปนะครับการวิ่งหนีของเอก
โอ้โหหันไปทีนี้แบบอื้อหือ
เอก มีดเป็นตำนานเหมือนเราเอกใช้มีดเลย
FC เต็มเลยนะ
อันนั้นมันตัวตัวอะไรไงนี่ลูกน้องมันมีไง
แล้วประเด็นคือตอนนี้เกาะมันหมดแล้วนะเหลือแค่เอกจะหันไปยิงตอนไหน
ขอเลือดก่อนไง
เอกหันเลยติดมุม
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
อุ้ยยังจะโดนอีก
เอาแย่
เราว่าเอกเก็บเลือดไว้ที่นี่เลยดีกว่าเอาไว้แบบฉีดตอนนี้เนี่ยฉีดตอนอะไรอะตอนที่โดนดูดไปแล้วอะ มันน่าจะแบบกันตายได้อยู่ ฉีดเลยอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ย
อีกรอบหนึ่งก็ได้ถ้าทำได้
ยังจะโดนอีก
ว
อือ เมื่อกี้มันโดนอะไรวะอยู่ดีมันโดนมันอ้วกใส่ใช่ไหม
อืม
ถึงจะยืนสู้ไปเราก็ตายอยู่ดีไง ต้องเป็น berserk ถึงจะรอด